ฉัตรชัยลูกช่วยไปซื้อผลไม้ที่ร้านของน้อยนาหน่อยได้ไหม
ได้ครับแม่ Data ข้อมูล Personal Information แหล่งข้อมูล Data Source แหล่งข้อมูล Communication การสื่อสาร Present นำเสนอ ในระหว่างฝนตกไม่ควรเล่นมือถือนะครับ
อ้าวสวัสดีฉัตรชัยมาเอาผลไม้ให้แม่ใช่หรือเปล่า
เธอรู้ได้ไง
อ๋อก็แม่เธอโทรมาบอกเราแล้วน่า
ขอบใจมาก
อ้าวฉัตรชัยสวัสดีเพื่อนนี่แปงจำกันได้ไหม
จำได้สินายสบายดีไหม
สบายดีสิแล้วนี่นายมาซื้อผลไม้อย่างนั้นหรอ พอดีเลยเรามีอะไรจะมาแนะนำให้นายนี่เลยบัตรสมาชิกของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ เองถ้ามีบัตรนี้อยู่นายจะใช้สะสมแต้มแล้ว เอามาแลกสินค้าในห้างแห่ง
งั้นเราต้องสมัครแล้วล่ะว่าแต่ต้องสมัครยังไงหรือแปง
ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ ใส่ชื่อนามสกุลของนายวันเดือนปีเกิดของนาย เพศของนายเบอร์โทรศัพท์ของนายลงไปเพียงแค่นี้ นายก็สมัครเสร็จแล้ว
ขอบใจที่แนะนำนะ
ด้วยความยินดี
ไว้เจอกันใหม่
เดินทางปลอดภัย